ศัยการแย่งชิงสงครามเศรษฐกิจ มันโยงมาถึงปัจจุบันแล้วใช่ไหม นั่นก็คือคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ประเทศใดก็ตามที่อุตสาหกรรมเจริญก้าวหน้าประเทศนั้นก็จะได้เปรียบประเทศที่เป็นเกษตรกรรมอาจจะต้องมีการเสียเปรียบเพราะเนื่องจากว่ารู้ไม่เท่าทันไง นี่แหละเกิดปัญหาของตะวันตก ประเทศตะวันตกภายใต้การนำนะ เกิดปัญหานะซีกโลกตะวันตกนะภายใต้การนำของประเทศสหรัฐและซีกโลกตะวันออกภายใต้การควบคุมของอดีตสหภาพโซเวียต มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต่อสู้กันเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีต่างๆที่เราเรียกกันว่าสงครามเย็น ฉะนั้นมันจะมีคำถามว่าสงครามเย็นเกิดขึ้นจากอะไร สงครามเย็นนะครับเป็นการต่อสู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เออมีนักศึกษาตอบข้อสอบครูน่ารักมากสงครามเย็นเกิดขึ้นจากการรบกันกลางหิมะ อืมไม่ใช่ ถ้าถ้าในกรณีสมมุติว่าคนที่ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้เขาก็จะตอบตรงนั้นเพราะหิมะมันเย็นเรารบกันกลางหิมะก็คือเย็นแต่ในขณะเดียวกันการรบกันในคราวครั้งนี้เป็นการต่อสู้กันเกี่ยวกับเรื่องของนะเทคโนโลยี คืออวดเทคโนโลยี โดยอาจจะเอา ดวงจันทร์ เป็นฐานหรือว่าเอาอวกาศ ใครขึ้นอวกาศก่อนใครได้ไปดวงจันทร์ก่อนอะไรก็ว่ากันไป เป็นการต่อสู้กันของประเทศนะที่เจริญเติบโตทางด้านนี้ แล้วก็ สงครามเย็นสิ้นสุดลงภายใต้การแตกสลายของสหภาพโซเวียต แตกออกมาตั้งหลายประเทศนะฮะเพราะโซเวียตนั้นบอกได้เลยนะมีดินแดนทั้งเอเชียทั้งยุโรป แตกออกมาทั้งเป็นเก้าประเทศสิบประเทศเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอาจจะยังเดี๋ยวนี้บอกได้เลยต้องเป็นไกลอีกนะ อ่าทีนี้ตอนที่สองนักศึกษาลองไปทำแบบฝึกหัดดูครับ เห็นไหมฮะ ทำแบบฝึกหัดในตอนที่สอง พอตอนที่สองทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะได้เข้าใจมากกว่านี้ครับ โอเคครับ แล้วก็พักกันสักห้านาทีก่อนครับ เชิญครับ เราพักห้านาทีไปนะเอ่อ